หลังจากกลายเป็นประเด็นที่เหล่าแฟนบอลทั่วโลกต่างถกเถียงกันมาตลอดทั้งสัปดาห์สำหรับสถานการณ์ของ premiere league ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าจะแก้ปัญหากับเกมที่เหลือยังไง โดยแฟนบอลในโซเชียลต่างแสดงความเห็นกันอย่างมากมาย บ้างก็มองว่าควรจะตัดจบฤดูกาลและเริ่มต้นใหม่ บ้างก็ให้ความเห็นว่าฤดูกาลนี้ควรจะเป็นโมฆะ แน่นอนว่าหนึ่งในทีมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นลิเวอร์พูลที่สร้างผลงานสุดมหัศจรรย์ตลอดทั้งซีซั่นและกำลังก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ทว่าล่าสุดทางยูฟ่าก็ได้ร่วมหารือและมีมติออกมาแล้วว่าจะเลื่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบ ไปเตะกันในปีหน้าเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับฟุตบอลในลีกต่างๆสามารถขยายเวลาจบฤดูกาลนี้ออกไป นั่นแปลว่าทฤษฎีที่หลายคนมองว่า premiere league จะตัดจบหรือโมฆะจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดยมาร์ค บูลิงตัน ซี อี โอ ของสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ได้ออกมายืนยันว่าการเล่นฟุตบอลลีกในประเทศให้จบโดยไม่โมฆะหรือตัดจบกลางคันเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายอยากให้เกิดขึ้นที่สุดในตอนนี้ ซึ่งทาง เอฟ เอ ได้หาทางออกหากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้นนั่นก็คือการเตะแบบปิดสนามและหาสนามกลาง สองถึงสาม สนามเพื่อให้ทีมลงเล่นแข่งขันจนจบซีซั่นภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนแต่ถ้านับจากไทม์ไลน์นี้ก็จะมีเวลาอีก สาม เดือนหลังจากกำหนดการเดิมที่จะกลับมาเตะอีกครั้งในช่วงเมษายน ซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์จริงทุกอย่างไม่น่าจะง่ายอย่างที่คิดครับเพราะอย่างที่รู้กันสถานการณ์การแพร่ระบาดในยุโรปเวลานี้เรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตและเริ่มจะกลายเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาดไปแล้วโดยสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ไม่มีใครเชื่อครับว่าทุกอย่างจะกลับสู่ภาวะปกติได้ภายในเวลาแค่สามเดือนซึ่งแม้ว่าสถานการณ์จะยังคงน่าเป็นห่วงแต่อย่างน้อยการเลื่อนฟุตบอลยูโรออกไปก็ถือเป็นการต่อลมหายใจและซื้อเวลาให้กับฟุตบอลลีกที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการที่ไม่สามารถหาบทสรุปของการแข่งขันได้และแน่นอนสำหรับแฟนบอลหงส์แดงที่ต้องการเห็นทีมรักได้ชูถ้วยแชมป์ premiere league ในรอบ สามสิบ ปีก็จะได้ไม่ต้องกังวลกับคำว่าโมฆะหรือความรู้สึกผิดหากลิเวอร์พูลได้แชมป์จากการตัดจบกลางคัน แต่ท้ายที่สุดทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับผลการประชุมของตัวแทน premiere league ด้วยเช่นกันว่าจะตัดสินใจกันอย่างไรโดยอาจจะมีทางเลือกหลายทางซึ่ง ยี่สิบ สโมสรคงตกลงร่วมกันซึ่งไม่ว่าจะโหวตอะไรอย่างน้อยก็ต้องมี สิบสี่ จาก ยี่สิบ เสียงที่เห็นชอบด้วย โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาการประชุมของ ยี่สิบสี่ ทีมในแชมเปี้ยนชิพก็ได้สรุปผลเป็นเอกฉันท์แล้วว่าพวกเขาต้องการลงเตะในฤดูกาลนี้ให้จบและผมเชื่อว่าลีกสูงสุดอย่าง premiere league ก็น่าจะมีความเห็นที่ตรงกันครับ